สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน วันนี้นัดมุ่งมาตึกปลาจ้ะเบื้องหนองนั้นทั้งยาวทั้งกว้างด้วยจ้ะ ตอนนี้ทามู่อยู่จ้ะ มานั่งทามู นี่คุณแม่อุดรหกสิบแล้วค่ะ มาตึกจะดุง ลงน้ำน้ำกระไหลหลายจ้ะพี่น้อง น้ำไหลแห้งแห้งตอนนี้พากันมานั่งถามมู่จ้ะพี่น้อง อยู่ใต้หุ้มไหมเบิ่งธรรมชาติก่อน
ต้นหมูเมา
สมาชิกคนที่สามค่ะ มาฮอดแล้วจ้ะ
ไป ไปน้ำนะมัดจะดวงแตะนี่นะทำใหม่ก่อนนะ เดี๋ยวจะมันจะไม่เยยอ
สมาชิกมาอีกแล้วค่ะ คนที่สี่
ปลาเมาว่าบ่
ป้าเหมาด้วยสะ
ป้าเมาเพื่อที่มาลุกหญ้าไอ้สาว
โอ้เพิ่นมารับจ้าง
ไปเลยว่ะลูกหัว
ไปปะฉันแล้วเอ่ยนะโอ้ยยก
ได้บาทนี้นะอายเอ่ย
บติงบติงจ้ะ
บ่
มิสมออยู่
ขาจะดุงกระไดโอ้ยโยไปได้เด้บัดนี้คนพานะ
นั่นไหม
อันนี้
เด้
เห็นแล้วอันนี้
โอ้ ย
ห่านกระทับลงมาอีเออเออถืออยู่
โอ้ยก็ มันมันจุกกันนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จะป่าขับของแนวเดียว
เกล็ดแลบก็มีเฮาโย่บ่ท่านมัน น้ำหลายผู้
มันก็สิสมัครน้ำมันข้างป้ามันสมัครน้ำมัน
เดี๋ยวเบิ่งกล่องหน้าผู้เห็นกล่องหน้าทื่อละทื่อแล้วผู้ กล่องนากับมิ
ดังอื้ออื้ออยู่มันนะ
ทอดบ่ดอง
กล่องนากับมิหมอยอยู่นี่ดิ
ทอดบ่ดอง
จะดุงกล่องหน้า
เอียกเอียนท้องแล้วนี่นะย่อพระท่านพระเจ้าบาท
จะดุงกล่องหน้าผงล่ำผงล่ำอยู่ถนนบ่อยู่ได้มื้อนี้นะเนาะ
เออ
ไปนะพาพ่อไปหาหมอตา
บ่บ่
ไปแต่เกาะ
หาหมอตา หมอตานัด หมอตานัดอยู่
ไปเช็ค
โอ้
นคร ตาลอกตั้งแต่สมัยนั้น
มาละมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีแล้วโอ้
ชุดตะล่อนเด้อค่ะ
ยตัวใหญ่แท้
ง่ายเลย
เฮ้ยแสดงว่ามันป่ามันไปหิมเนาะ
อ่ะคืนนี้มันสนะเอ้ย
เป็นผู้หิมคือบ่ดื้อจ้ะ
ยายปะทมว่ากันอยู่หิมคือบ่ทื่อซะ
หิมซ้ายหิมขวา
มันละหิม กล่องหน้าของ
ป่ากำลังสิเล่น
โอ้ยขับของ
ได้อันอีผมน่ะย่อจะดุงอยู่ในน้ำน่ะหยุดย่อวังเก้านะก็เธอบ
ขับของจ้าพี่น้อง
ขับของมันเป็น
สามบุนะได้สามอดพอปนล่ะ
สาม ตะ
เออเออ
ตะเก้ากาบ่ได้เอาเด้อนางเอ้ยอันเฮ็ดอะไรมาหานี้นะมันได้เอาได้
โอ้
ตะเก้านะคอยหมองความเจ้าคอยขอขอเอาก่อนเด้อคอยมีหน่อไม้ต้มอยู่
ใครอยูดอกไทยมีน้องไหมชมไว้ทาแล้ว
ถามมัน ที่โอ้ยคอยเด้คอยนำจะดุงเอ้ย
ขึ้นโน่น ขึ้นโน่นพุนละค่ะ
มันอยู่โน้นป่านะฮะ
ไผ่คอยก็ขึ้นโน่นพุนละเด้อ
คอยนำจะดุงคอยเด้บอกของหิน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 มา
อ้ายน้ำป้าน้ำสลิดแห้งได้
เอาทางก้นไม่รุ่นนี่แหละมันเป็นอะไรแท้
เดะขับของอีกตัวหนึง
โอ้ว่าสิไปชื่อคนมาชวนเดี๋ยวตึกเสียแล้วบ่ได้จะดุงใหม่น้ำเขากะ
ซื้อไม้อยู่ของบัวมา
อ่านเนี่ยนั้นละ
อ่าแนวนั้นแหละ
สองด่างมันยังไม่ลงตึกอยู่นึงบ่
แขนนึง ฮะ ยังอีแขนนึงบ่อ๋อหันบ่เอิ้นยังไปเอ็ดบอลจะดุงเฮาเอง
เออ
แล้วยังแขนนึงแล้วว่าพนหอย
อีแขนนึงน่ะบ่ยังบ่ได้ลดปลากระโถนเออบ่กันมันน่ะนะ
ก็สิไปเอ็ดอยู่ไสว่าอีแทงว่าไว้เอ็ดวังเก้าพี่ไก่นี่แล้วว่ะ
เนี่ยนาภูพายุเขานะ
เออเอ็ดละ
เขาข้าวนะ
แม่นี่
นั่นสิ
มีดองเฮ้ย
เบิ่งละหมู่ก็
เอ๊ะครับผมตัวนึง
น่ะ
มูก็ได้นะครับผมคือเดียวนะ
มันกินซ้ำนี้แล้วมันก็พอติ้งเลยเนาะไม่รู้ เออ
โอ้ยเฮียคัก
เฮ้ยโอ้ยอยู่ทางนอกเฮ้ยอยู่ทางนอกเฮ้ย
เฮ้ค่ะค่ะเฮ้ค่ะ เฮ้ค่ะค่ะ
โอ้ยวะ
เฮ้ค่ะค่ะเฮ้ค่ะ
โอ้ยวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออสลิดใช้
น้ำลึกกว่านี้ก็ได้หอยเว้ย
ใช้ขั้นแล้ว โอ้ยนี่
โอ๊ยเฮ็ดอะไร
เห็นอะไรบัดนี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยบ่บ่ได้ติ้ง
สิเอาอะไรบัดนี้
โอ้ รุดลงหันนะปีนตัวข้างคือว่าตัวแท้ฮะรุดแล้วได
หาดล้นแล้วเพิ่นเอาปลาขับของก่อน
รุดแล้ว
ฮะลกแล้วบังคับของก็ได้เนาะ
ว่าคำของมันล้นล้นแล้วก็ป่านั้นก็ล้นขึ้นมาหามึงรู้วันนี้
เอาคือไปหาอยู่ยาหั่นละ
มันกระทั่งละเออ
เฮ้ยก็เห็นอยู่แล้ว
เอามันอยู่ยาอัน
ขึ้นไปมันก็แป๊บแป๊บแป๊บเลยเนาะ
วัด วัดอันเสื้อแดงๆขนาดเห็นบ่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้
เอ๊ะเดี๋ยวจะปิดได้
หันเองเอง
ได้
อ๋อเป็นเป็นโพงอยู่นี่นะถ้าตะเก้าไปฮอดนั้นเป็นพะเล่าอยู่ในน้ำป่าสู้ที่ไหน
ป๋า
มันตะเก้า
ว้าเป็นผูกเดี๋ยวนี้นะ มันบ่ทันเข้าตู้มัน
บอกบาท
หมูป่าอันอีลามเนี่ย
เดี๋ยวได้แล้ว
นั่นเออเขามันล้นลงหันมันก็อยู่หันแหละ
ฮะนะปลารถไปหาจังหวะ
ปลารถง่าย ฮะท่านอายอายได้ละอายนะอายนะ
อ้า ได้แล้วได้แล้ว
ให้ได้รถง่ายนะโน่โอ้นอ
อ๋ออยู่ดอนได้ปลารถแล้ว ปลากินต้ม
โอ้ขอบป้นนั่นเหล่านะ
ปลารถนะโบโบให้มันถอดมาเบิ้งเลยจ้าพี่น้อง
ความถึงไว้เถอะ
เบิ่งตึกป่าเด้อจ้าเด้อ
สู้ สู้สุดๆจ้าเพลงข้อเลยเด้อจ้าพี่
หอยน่ะน้อยง่ายคนนี้นะ
เพียงขอเลยเด้อ
ก็ได้ด้วยเดียว
ได้ปลาขับกองสามโตว
น้ำลายก็มาตึกเด้อจ้าพี่น้อง
อ่ะโอ้ยเบาๆละ ปวดบ่โลก
มันหยังคะ
ยิ่งท้อง
ได้กันทับของค่ะ
โอ้ ยิ่งท้อง
รถออกแล้วจ้า ได้ขับโขงค่ะ
ท้องฟ้าก็ดีบรรยากาศก็สวยจ้าพี่น้องเอ้ยผู้น้ำเลิกเพลงข้อเพลงข้อทั้งหมดจ้า
เฮ้ยแล้วจ้าขับของจ้า
เจ้าพัดคือหมานเทะสาวเวียดนามใส่กรุ๊ป
จะเวียดนามใช่กู
สาวเวียดนามก็มาจ้ะ
เปิดความฝั่งมา
เอ้ยคือผาวมาเทะสายใจอุดรท่านได้สะเล่าเลยสุมอันนี้นะ
โอ้สงสัยสิได้บาทเนี่ย
นะทื่อลับครับผมว้าทื่อละเฮ้ย
นั่นแล้ว
เอามาไปบ้าไกลๆก็เด้อ
รถรถรถ
ป้าได้ปลารดเด้อจ้ะพี่น้องผู้
โอ๊ยโอ๊ย
มอน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
มอนซื้อโนเซลห้านะคะ ถ้ารุดลงน้ำนะคะ
ยานเหนยานเหน
อุ้ย ไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไรวะฮานได้เร็ว
เดี๋ยวว้าวท่านได้ใจเขาคอง
บริษัทนะ จะได้พระเดียวขึ้นแล้วจ้าพี่น้องซิเมอร์เลยเด้อค่ะ
ได้หลายบ่หอย
ตามแบบนี้นะ
บอง
ที่นั่งได้ไหม
จำเก้อผิดบ่ป้าป้าได้บ่หลายจ้ะพี่น้อง
ต้นน่ะมันสิคาด
มะหอย
มัน สีดำได้อันนี้นะสีข้าว
ได้แต่มะหอยจ้ะป้าบ่หลาย
ใช่
เด้
อืม
กับมะม่วงขี้ลักค่ะสองสามหน่วย
ไปรักมะม่วงเขาอีก
เป็นลักมะม่วงเขา <laughs> ก็สามโมงครึ่งใส่คะซองเมืองแน่ป้าแน่มานะฮูจักโลด
อืม
มีแต่มะหอย
หอย
มะหอยค่ะ
หอยค่ะหอย
หอยผู้นี้ก็หอย
หอยจะหอย
ป้าป่าใหญ่เลยนี่เนาะ
ปลาปลาใหญ่แล้วได้เอาน้ำจุไว้
หันหน้าคลองไว้ละ
คือหาของกี่เตือน
ป้าหงาคองคักนี่ได้พอกินจ้ะพี่น้อง มีแต่ผู้ใดซ้ำๆนี่ละค่ะป่าย่ามนี่นะ หันหันไว้ก็เดืบ
หันหันว่าจะได้ยังมัน
ยานปลาขับของเพื่อนไป
ยังปลากระของดอง
ง่ายกว่ามู่เลยปลาขับของหวานคักดีงาโคงนะไผ่กับไผ่เถอะมื้อนี้ปลาขับของทุกคนปลาขับของค่ะผู้นี้ก็ดีนะ
เอาป่านะเทาะใช่เทาะใช่จะคลองให้แอ้งให้สันนะ
แล้วให้สัตว์ปีดเอเป็นก่อน <laughs> เจ้าเราบ่เอาบ่
เอาจะเอาหงาคลองอีกบ่
เจ้าบ่เอาบ่ป้านะ
ก็ไม่เอาเลยเฮ้อได้หอยนะ
พ่อลาบเลยได้เจ้านะ
อุ้
ได้กินส่งคาบผู้เอาเอาเอาให้เลยได้เท่เลยได้
ย ให้เลย
เอ้าหมดละติโอ้หมดแล้วหมดละค่ะ
ปัดป่าเดี๋ยวดิ
หมดละค่ะ ได้หลายได้หลายป้าน่ะหมดละผู้นี้ได้หลายบัดนี้อะจ้ากลับบ้านจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อจ้า เดี๋ยวสิพาไปเลาะ หาปูหาปลาหาเห็ดหาหน่อไม้สู้เบิ่งสู้อันแหย่งเด้อจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ มือล่ะพร้อม
เมื่อใด.